รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่นะครับซึ่งอยู่ในการดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลน้ำคล้ายอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและเรื่องราวที่ผมจะพาทุกท่านมาดูกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของไฟป่าที่นี่นะครับเขามีการบริหารจัดการแล้วก็ แนวป้องกันนะครับในเรื่องของการทำให้ชุมชนนะครับมามีส่วนร่วมกับอุทยานแล้วก็ช่วยกันดูแลประคับประคองปัญหานี้นะครับไม่ให้ส่งผลเสียไปให้มันเกิดเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะฮะวันนี้เราจะได้พูดคุยกับทั้งชุมชนเลยนะครับและก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปทำความรู้จักกับอุทยานแห่งชาติที่นี่ว่าเขามีความสำคัญอย่างไรถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราถามกันสักนิดนึงว่าที่นี่เองเนี่ยอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่เราครอบคลุมพื้นที่ มีขนาดพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ที่เราดูแลอยู่ตรงนี้ก็คือ 324,240 ไร่
โอ
ครับผ้มเยอะมากครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เยอะมาก
เยอะมากครับ
ส่วนใหญ่แล้วคือเราก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมด้วยถูกต้องไหมครับ
ตลอดเวลาครับตลอดเวลา
ที่นี่เขามีจุดเด่นเรื่องอะไรครับหัวหน้า
จุดเด่นของเราก็คือมีต้นสักใหญ่ที่
ครับ
อายุ เกิน 1,500 ปี
โอ้โห 1,500 ปีก็แสดงว่าที่นี่คือจุดเด่นเลย
ครับผม แล้ว ใช่เลย แล้วก็ตรงนี้ต้นสักใหญ่ของเราตรงนี้เป็นต้นสักใหญ่ที่สมเด็จ พระบรมราชินีนาถสิริกิติ์นะครับ
ครับ
ที่เขามาให้พระราชสาวนีว่า
ครับ
รักษาต้นสักใหญ่นี้จนถึง ไม่ให้มีการล้มสลายไม่ให้มีการ
อ๋อครับผม
คือจะต้องให้อยู่ตลอดเวลา
คือให้อนุรักษ์เอาไว้ให้อยู่ที่นี่แบบชั่วลูกชั่วหลานเลยให้ใครมาได้เที่ยวชมก็จะได้มาชมความยิ่งใหญ่เขาบอกว่าที่นี่คือต้นสักคือยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยคือมีอายุยืนยาว
ใช่ ใช่ครับ ช่วยลูกช่วยหลาน ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็คงจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของต้นสักใหญ่ที่นี่นะครับ
ครับ
พูดถึงในเรื่องของชุมชนเองก็มีส่วนสำคัญในการเข้ามา หาประโยชน์จากป่าไม้นั่นก็คือการหาของป่าอะไรแบบนี้คือเราก็ไม่ได้จำกัดถูกต้องไหมครับแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลควบคุม
ถูกต้องครับ
เราดูแลยังไงบ้างครับตรงนี้กับชาวบ้าน
คือตอนนี้เป็นนโยบายของท่านอธิบดี นะครับท่านอรรถพลแล้วก็มาถึงท่าน ผู้อำนวยการสำนัก
ครับ
จะมีมาตรา
อืม
65
อืม
คือ ตอนนี้เรากำลังจัดทำให้พื้นที่ทุกอย่างเนี่ย ให้ชาวบ้าน
ครับ
ที่อยู่รอบแนวเขตเนี่ยเก็บหาของป่าได้อยู่ในโซนของเรา
อืม อืมครับผม
ได้หมดครับ
ก็ต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่เราจะต้องมีการทำงานร่วมกับชุมชนด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับต้นสักใหญ่ที่มีความสวยงามและก็ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่มากๆอันนี้คือผมเพิ่งเห็น เป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมต้นสักตรงนี้เนี่ยก็เรามีการดูแลเราดูแลยังไงบ้างครับให้เขายังคงอยู่ความยิ่งใหญ่อย่างนี้ตรงนี้คือเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเข้ามาดูความสวยงามได้
ได้หมดเลยครับ
แล้วในเรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาค้างแรมที่นี่เราอนุญาตไหมครับหรือว่าเราไม่อนุญาต
การพักแรมเนี่ยเราไม่มีให้พักแรมเพราะว่า
อืม ครับผม
มาดูป๊อปเนี่ยประมาณ10 นาที20 นาทีเขาก็
อือฮึ
ออกไปแล้ว
ครับ ก็คือเข้ามาเยี่ยมชม
เยี่ยมแล้วก็ออก
เสร็จปุ๊บเขาก็จะออกไปนะฮะสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องควบคุมดูแลคือไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ที่นี่นะฮะคุณผู้ชมอ่ะที่นี่เองครับคุณผู้ชมจากที่เราได้ทราบถึงข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะชมความยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับของต้นสักใหญ่แล้วก็จะเข้าไปพูดคุยกับสถานีควบคุมไฟป่าของที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการการทำงานร่วมกับชุมชนอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมของเราในวันนี้นะครับจะได้เป็นอีกหนึ่งแนวคิดเนาะทำให้แบบว่าคุณผู้ชมเองหรือว่าทั่วประเทศเลยที่ได้รับชมเนี่ยจะได้รู้ว่าการทำงานของที่นี่เขาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ไปทำความรู้จักกับอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งส่วนที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการควบคุมดูแลเรื่องของไฟป่านะครับและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับท่านแรกเลยนะครับหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าต้นสักใหญ่นะครับคุณสุภกิจเอี่ยมละออนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับคุณสมใจกินไทยสงฆ์นะครับหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอ่ะต้องเริ่มถามเลยนะครับหัวหน้าครับสถานีตรงนี้เนี่ยกับการควบคุมดูแลไฟป่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเกิดเหตุไฟป่าบ่อยครั้งไหมครับ
สวัสดีครับ พื้นที่ตรงนี้ขออนุญาต เท้าความนิดนึง
ได้ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าเบญจพรรณ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังครับ
อืม
มีพื้นที่ของอุทยานเนี่ย ที่เป็นป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังประมาณ 85%
โอ้85%ควบคุมพื้นที่ป่าก็ถือว่าเยอะนะครับเป็นสัดส่วนที่เยอะพอสมควร
เยอะ ครับซึ่งพื้นที่ป่าตรงนี้ มันจะไวต่อการเกิดไฟป่า
ครับ
แต่จะเป็นไฟผิวดิน
ครับผม
คือเราสามารถควบคุมได้
อือหือ
ไม่ มันไม่ใช่เป็นป่าดิบ
ครับ
ซึ่งจะควบคุมยากครับผมครับ
อ่าก็คือการลุกลามอาจจะง่ายกว่าที่เป็นป่าดิบ
ใช่ใช่ครับ
ป่าดิบนี่คือลุกลามรวดเร็วนะครับพูดถึงจุด hotspot ครับหัวหน้าที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยนั่นก็คือจุดความร้อนที่เกิดขึ้น
ครับผม
ที่นี่เนี่ยเกิดจุดความร้อนตรงนี้บ่อยไหมครับ
ในปีงบประมาณ2566 ที่ผ่านมา
อือฮึ
ทั้งอุทยานเลยนะครับก็จะมีจุด hotspot ประมาณ700กว่าจุด
ครับ
ครับ ซึ่งพื้นที่ ที่เกิด hotspot เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดช่วงเวลากลางคืน
ครับ อืม
ช่วงที่เราหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วอย่างนี้การควบคุมการเขาเรียกว่าจำกัด บริเวณของไฟป่าตรงนี้เนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนครับหัวหน้า
คือพื้นที่ตรงนี้เป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ
ครับผม
คือการลาดตระเวนเนี่ย บางทีการลาดตระเวน ทางภาคพื้นดินเราจะมองไม่เห็น
ครับ
เนื่องจากพื้นที่เนี่ย อุทยานเนี่ยจะเป็นแนวยาวจากเหนือลงใต้
อืมครับ
นะครับ พื้นที่ด้านหน้า ทางเขาเนี่ยมันจะมีความสูงชัน
อืม
มากกว่าทางด้านใน
ครับ ครับผม
เราเลยไม่สามารถ เห็นด้วยการลาดตระเวน
อา
จาก ทางภาคพื้นดิน
ครับผม
ต้องใช้การเดินเท้าหรือเข้าไปพักแรม
อืม
มันถึงจะเห็นครับ
ถึงจะเห็นแล้วเราก็จะสามารถดับได้ทันด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อย่างนี้เนี่ยสาเหตุของการเกิดไฟป่าของที่นี่แล้วเกิดจากจุด hotspot หรือน้ำมือมนุษย์ถ้าเทียบกันแล้วสัดส่วนเป็นยังไงครับ
ไฟที่เกิดจากอุทยานต้นสักใหญ่ส่วนใหญ่เกิดมาจาก มนุษย์
อ๋อครับผม
เกิด จากคนครับ
เกิดจากคนที่เข้าไปหาของป่า
ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือสาเหตุหลักเลย
สาเหตุหลัก
อย่างนี้เนี่ยการที่เราจะเข้าไป ให้ความรู้กับประชาชนหรือว่าชุมชนที่นี่เนี่ยที่เขาจะต้องเข้ามาหาของป่าในทุกฤดูกาลเนี่ยเรามีการเข้าไปพูดคุยยังไงบ้างครับ
เราคือจะมีการพูดคุยกับ หัวหน้าส่วน
อืม
หัวหน้าผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้ามีประชุม เราจะจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมประชุม
อาครับผม
นะครับผม แล้วก็เรามีเครือข่าย
อะฮะ
คือทางก็จะมีการประชาสัมพันธ์แบบ
ครับ
เคาะประตูบ้าน
อืม
ซึ่ง ประมาณ 80% ผมว่าได้ผลนะ
ครับ ได้ผล
ผมว่าได้ผล
อา
แต่มันจะมีคนบางกลุ่ม
ครับ
คนจำนวนน้อยมาก
คือยังละเมิดอยู่
กับ ยังละเมิดอยู่ครับยังฝ่าฝืนตรงนี้อยู่เนื่องจาก
อืม
เราก็เข้าใจว่า จะเป็นวิถีชีวิตหรือการทำมาหากินนะครับ
ครับผม
ก็ เราก็เลย ต้องเข้าไปหาทาง
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
ครับผม
เห็นว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีการขับเคลื่อนกันโดยที่ให้ชุมชนดูแลลูกบ้านกันเองด้วยสำหรับผู้นำท้องถิ่น
ใช่ครับใช่
มีในเรื่องของกฎข้อระเบียบอะไรบ้างที่เราเอาความรู้ตรงนี้ไปให้กับผู้นำท้องถิ่นตรงนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้านได้ทราบกันนะครับ
ก็มี คือเราก็ พูดตระหนักถึงโทษของไฟป่า
อืม ครับผม
แล้วก็มี โทษ
ครับผมเห็นว่าในเรื่องของการทำงานจะต้องมีการเข้าไป ในหมู่บ้านเดี๋ยวเราทั้ง3คนไปพบกับเครือข่ายการดูแลควบคุมไฟป่าของที่นี่กันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้มีโอกาสนั่งฟังข้อมูลด้วยจากการที่ทางหน่วยงานเองก็มีการรวบรวมนะครับเป็นอาสาที่จะมาคอยดูแลนะครับแล้วก็ให้ความรู้ต่อยอดกับลูกบ้านด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับทั้ง2ผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1เดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนางทันพิมลออนแสนนะคะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านน้ำไคร้นะคะตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมนะครับก็คือผู้ใหญ่ทัน
ค่ะ ค่ะเรีย
นะครับ
กสั้นว่าผู้ใหญ่ทันค่ะผู้ใหญ่ทัน
ผู้ใหญ่ทันนะครับอีกหนึ่งท่านครับคุณผู้ชมครับนี่คือผู้ใหญ่อนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้ใหญ่อรไทยติละค่ะ บ้านห้วยเมงหมู่ที่ 9 ตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พูดถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 9 เลย
ค่ะ
ก็คือเป็นผู้ใหญ่ดูแล
ค่ะ
การที่ หน่วยงานเองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำความเข้าใจทั้งประชาชนคนที่อยู่แล้วก็ใช้พื้นที่ป่าด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเรียกรวมกันแบบนี้เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ประจำค่ะ ก่อนที่จะถึงหน้าไฟแล้วก็มีการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์
โอ
ในหมู่บ้านทั้งตำบลนะคะ
้ ครับผม
เราจะเอาทั้ง 9 หมู่นะคะ ผู้นำทั้ง 9 หมู่
อือหือ
เริ่มที่ปางเกลือ
ครับผม
จนถึงหมู่สุดท้ายที่ห้วยน้ำไหล
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือไล่ไปเลยทุก
มี9
ค่ะ
หมู่
หมู่บ้านค่ะ9 หมู่บ้านค่ะ
ทุกหมู่
ทั้ง9หมู่บ้านก็จะต้องมารับทราบรับฟัง
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะพร้อมกับหน่วยงาน
ค่ะ แล้ว
มาจัด
เออ
ลำดับต่อไปก็คือผู้ใหญ่ต้องประกาศเสียงตามสายทุกวันนะคะ
อบรมค่ะ สายค่ะ
ครับผม
เกี่ยวกับการป้องกันไฟป่า
แสดงว่าลูกบ้านก็จะต้องได้ยินเสียงผู้ใหญ่ตลอด
ค่ะ ก็ซึมซับเข้าไปทุกวัน
ซึมซับเลยเข้าไปฝันหาเลยอ่ะต้องพูดถึงทางผู้ใหญ่ทันกันบ้างนะผู้ใหญ่ทันเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญเลยเพราะว่าก็ต้องพูดเสียงตามสายด้วยการที่เราจะเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดให้ลูกบ้านเขาได้เข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการยังไงบ้าง
เขาก็ตอนแรกเลยเนาะก็ของทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทุกหมู่บ้านเลยนะก็ต้องใช้เสียงตามสาย
ครับ
ก่อนที่จะถึงฤดูการ ไฟจะเข้านะคือมกรากุมภามีนาเมษาในห่วงเนี้ยมันจะเป็นฤดูแล้ง
อืม ครับ อือหือ
เราจะต้องเตรียมความพร้อมโดยการเรารับการอบรมจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วก็มาประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะแล้วอาจจะมีกฎเล็กๆเข้าไปว่าต่อไปเนี้ยใครที่จะเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันต้องมีกฎระเบียบนะคะต้องมีการลงชื่อ
อื ม ครับ
มีป้ายชื่อเพื่อแสดงให้เห็นว่าเข้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทำผิดกฎไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
อ่า ครับ อ่าปัญหา ปัญหาที่สำคัญเลยสำหรับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่ผมจะถามคือเขาเชื่อผู้ใหญ่ทั้งสองท่านไหมกับลูกบ้านทุกคนเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของการเข้าไปในป่าไปจะต้องไปหาของป่าและช่วยกันดูแลทรัพยากรป่าไม้เนี่ยเขาเชื่อไหม
ค่ะ ค่ะ เชื่อค่ะเชื่อเพราะว่าหนึ่งเนาะเขาเข้าไปเนี่ยอย่างป่าของเราเป็นป่าชุมชนด้วย
อืม ครับ
มันจะเป็นแหล่งอาหารของเราเลยเขาจะต้องมีความรักอย่างเช่นหน้าผักหวานราคาดี
อืม ครับ
อาหารตามฤดูกาล
หน้าเห็ด อาหารตามฤดูกาล
ค่ะ
อืม
พวกนี้เราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์ถ้าคุณทำไปแล้วคุณไปจุดหรือไปเผาอย่างเงี้ยปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยผลผลิตหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราเก็บ
ใช่ มัน
ครับ
นะมันจะไม่มี
มันก็จะไม่มี
อ๋อแสดงว่าจุด hotspot ที่เป็นไฟป่าที่เกิดกับธรรมชาติ
เลยดูแล
ค่ะ
ก็มักจะเป็นปัญหาที่สำคัญเพราะว่าไฟป่าที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ตอนนี้เราก็บล็อกไว้เรียบร้อยแล้วด้วยความรู้ถูกต้องไหมครับ
บล็อกค่ะ ใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรถือว่าเป็นอีกหนึ่งแกนนำเลยละกันที่จะทำให้คนที่ดูรายการของเราในตอนนี้เขาจะได้ช่วยกันรักษาป่าไม้เชิญฮะผู้ใหญ่ทันครับ
ก็ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเข้าใจแล้วก็เห็นประโยชน์ของป่านะคะว่าป่าเนี่ยมันเป็นทั้งแหล่งอาหารและก็แหล่งรายได้ค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านที่มีอาชีพหรือแหล่งข่าวหรือแหล่งอาหารตรงนี้ค่ะให้ช่วยกันดูแลรักษานะคะแล้วก็ยึดระเบียบบางครั้งที่จะมีกฎระเบียบในช่วงฤดูกาลที่เราจะควรจะมีก็เคารพกฎกติกานะคะ
อืม ครับผมอ่ะผู้ใหญ่อครับมีอะไรจะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากครับเชิญครับ
ก็ฝากว่าในพื้นที่อื่นนะคะน่าจะตั้งกฎระเบียบเหมือนตำบลน้ำไคร้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครเข้าป่าต้องปฏิบัติตัวยังไงแล้วก็ให้ความร่วมมือกับผู้นำค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็เคยขึ้นไปดับไฟ
วันนี้ขอบคุณทั้งสอง
ค่
ค่ะ
ท่านมากเล
ะ
สวัสดี
ยนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นอกเหนือจากที่เราจะได้มาพูดคุยจะได้มาดูการทำงานกันแล้วนะครับเรามีเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชมด้วยในเรื่องของการดับไฟป่าแล้วก็การทำแนวกันไฟต่างๆนะครับติดตามกันต่อเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะจากที่เราเข้าไปดูการทำงานการให้ความรู้กับชาวบ้านชุมชนแล้วนะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูวิธีการดับไฟป่า
ครับ
ซึ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้ถ้าสมมุติว่าเราผ่านไปในจุดที่มันเป็นเหตุไฟป่าอยู่ถูกต้องไหมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่พร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่พร้อมเป็นหัวหน้า
ชุดครับ
เป็นหัวหน้าชุดเลยในการนำทีมตรงนี้เนี่ยเข้าไปดับไฟป่าในพื้นที่ด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับผมครับผม
ในเรื่องของความรู้ตรงนี้เนี่ยเรานำความรู้ตรงนี้ไปมอบให้กับใครบ้างครับพี่
คืออันดับแรกคือหน่วยงานครับหน่วยงานข้างเคียง
อืม ครับ
ที่ร่วมบูรณาการกับเราคือจะมีอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่
ครับผม
แล้วก็สถานีควบคุมไฟป่าลำน้ำน่านนะครับแล้วก็มีทางเครือข่าย
อ่า ครับผม
ของสถานีควบคุมไฟป่าต้นสักใหญ่ของเรามีทั้งหมด10เครือข่ายครับ
โอ้10เครือข่าย
ครับผม10เครือข่ายที่ควบคุมในพื้นที่รับผิดชอบของเราครับผม
ก็คืออยู่ในบริเวณเราเลย
ครับผมบริเวณตะเข็บครับตะเข็บแนวเขตของอุทยานเลยครับผม
ครับผม แสดงว่าถ้าทุกคนเจอกับเหตุไฟป่า
ครับ
เขาสามารถมีความรู้เบื้องต้นในการเข้าไปดับไฟป่าได้
ครับผม ครับผม
ในเรื่องของการเข้าไปดับเนี่ย ความรู้เบื้องต้นเลยที่จะต้องมีควรจะมีอะไรบ้างครับพี่
ครับอันดับแรกนะครับถ้าเราไปเจอไฟนะครับ
อืม
คือ มันจะมีถ้าเป็นไฟขนาดใหญ่นี่คือเราจะไม่แนะนำให้ดับคือให้แจ้งไปทางเครือข่ายผู้นำเครือข่ายหรือแจ้งไปทางสถานีควบคุมไฟป่า
ครับผม อ่า ครับผม
หรือแจ้งไปทางอุทยานนะครับคือมีหน้าที่โดยตรงในการดับไฟป่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นไฟขนาดเล็กคือไฟที่มันกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มลุกลาม
เรา สามารถที่จะดับได้เลย
อืม ครับ
นะครับผมครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆนี่คือถ้าให้คุณผู้ชมสังเกตคืออาจจะแบบว่าลุกลามไปที่ต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้นแล้วอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ อ๋อครับครับ ครับผมครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเจอเป็นจุดซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะสาธิต
อ่ะ ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วก็ได้ดูกันไปด้วย
ครับผม
อ่ะวันนี้เราอยู่กับพี่ๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะว่า
ครับ
ถ้ามันเกิดเหตุไฟป่า
ครับผม
เราจะเข้าไปดับได้ยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำลองว่าเป็นแบบใบไม้แห้ง
ครับ ครับ
นะครับ กองฟางที่มันแบบเป็นชนวนไฟได้อย่างดีเลย
ครับผม
เดี๋ยวลองเลยครับพี่พร้อมครับ เดี๋ยวจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
คือการเข้าไปดับไฟในป่านะครับคืออันดับแรกคือเราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่า
ครับ ครับผม
เราไปเจอไฟปั๊บมันทิศทางมันไปทางไหนทิศทางลมไปทางไหนลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับหลักการดับไฟคือที่ถูกต้องคือเราต้องเข้าไปดับที่บริเวณหัวไฟ
ครับผม
นะครับพอดับหัวไฟปั๊บมันก็จะไฟก็จะไม่ต่อเนื่องไป
อืม
แต่ทางเป็นจริงคือเราไม่สามารถจะขึ้นไปดับไฟที่หัวไฟได้
ครับ
เราเข้าไปปั๊บเราอาจจะเจอที่ข้างไฟ
ครับ
ครับเราก็สามารถที่เข้าไปดับได้เลย
อา
โดยการแบ่งกำลังเป็นสองฝ่ายแบบที่ผมแบ่งก็คือปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวา
ครับผม ครับ
เราจะดับไปคนละทางนะครับดับไปคนละทางแล้วก็เก็บแนวมันจะมีหน้าที่ถัง
อา ครับผม
คือถังน้ำก็จะฉีดไปไม่ตบก็จะดับตามไปแล้วก็
อ๋อ
คลาดหรือครอบก็จะเกลี่ยไปเรื่อยๆครับเก็บแนวคือเราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับ
ครับผม คือต้องทำงานด้วยกัน
ครับผมทำงานด้วยกันไปด้วยกันแล้วก็กลับขณะถ้าเราดับเสร็จปั๊บแล้วก็กลับมาทางเดิม
อา ครับ ครับ
หลักใหญ่ใจความของเราคือการดับไฟคือเราต้องอยู่เหนือลม
อืม
อยู่เหนือลมนะครับถ้าเราอยู่ใต้ลมปั๊บก็โดนสำลักควันไฟได้
ครับ ครับผม
นะครับแล้วประมาณนี้นะครับ
ได้เลยโอเคเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยจุดไฟนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ดูไปด้วยนะครับ
ครับผม
ว่าการทำงานของพี่ๆเขาเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
จำกัดบริเวณนะในเรื่องของการเกิดไฟป่าต่างๆนานาได้
ครับผม ครับ
แล้วก็สามารถดับได้อย่างไรนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าความรู้ตรงนี้เนี่ยไปอยู่กับในทุกคน ผมคิดว่าในเรื่องของการพอไปเห็นจุดที่มันสามารถที่จะดับได้ก็ช่วยกันเนาะ
ครับ ครับผมครับ
นี่เลยนะครับ อันนี้เราจำลองให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่าถ้าสมมติว่ามีไฟป่าเกิดขึ้น
ครับ
นะเผาไหม้ใบไม้แห้งแบบนี้นะครับ ฟางแห้งๆแบบนี้แล้ว
ครับ
เราจะ ควบคุมมันได้ยังไง
ครับครับ
พี่ๆทุกคนไม่กลัวไฟเนาะกลัวไหมพี่
อ่า
ไม่กลัวแล้วเนาะ
<laughs> ไม่กลัวครับ
โอเค
<laughs>
นี่เลยนะครับโอ้โหถ้าพูดถึงตรงนี้คือความร้อนคือร้อนมากๆนะ
ครับ ครับ ขนาดนี้นะถ้าเราร้อนอยู่ป่าราบๆนะแต่ถ้าปฏิบัติจริงๆคือเราขึ้นไปบนเขานะครับโอ้ขึ้นเขา
ครับอืม โอ
ไฟไห้ม้มาปั๊บถ้าเราไหม้อยู่ดับอยู่บนสันเขาอันตรายมากนะครับอันตรายอันดับแรกคือเราต้อง
ครับ
save ตัวเราเอง
ครับผมตอนนี้สมมุติว่าเจอกับเหตุไฟป่าแล้วครับ
อ่า ครับ อ่า
ความร้อนอยู่ประมาณนี้เราต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อเราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนครับไฟมันไหม้ไปทางไหนทิศทางลมไปทางไหนปั๊บ
ครับ เหมือนไปทางนู้น
พอ ไปทางโน้นปั๊บเราต้องเข้าทางนี้นะครับแล้วเราพอเราเข้าเลยครับ
เข้าเลยครับผมตอนนี้
เข้าเลยครับ ฉีดไปเลยหยิกแยกทางกันเลยครับไม่ตบเข้าไปเลยครับตบเกียร์เดินดันออกมาเลยนะครับ
นี่
อ่า
นี่เลยนะครับ พี่ๆเขาก็จะทำงานด้วยกันทั้งหมดนะแบบนี้นะครับ
ครับ ครับครับครับ ครับสังเกตว่ามันจะร้อนเราต้องใช้ส่วนที่หนาของร่างกายคือด้านข้าง
คือแสดงว่าเราพยายามที่จะเอาไอ้เชื้อไฟที่มันกำลังมีความร้อนอยู่เนี่ยให้มันแตกตัวออกมาด้วย
เอา อ่า ครับครับให้มัน ครับ แตกออกจากกันครับถ้าเราปล่อยอย่างนั้นไฟมันก็ยังคงลุกอยู่นะครับ
ครับผม
อืม
นี่คุณผู้ชมครับเขาก็จะทำกันไปแบบว่าเป็นทีมกันแบบนี้ที่จริงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ในเรื่องของทีมของพี่เนี่ยมีมากกว่านี้ไหม
มีครับมีครับ
โอ้
ทางของเราคือเราจะบูรณาการมันมีหลายหน่วยงานอาจจะมีเขตห้ามล่าด้วยครับแล้วก็อุทยาน
ครับ อ่า
ลำน้ำน่านด้วยครับช่วยกันนะครับ
ครับ คือถ้าเราเจอกับเหตุการณ์ใหญ่ๆ
ครับ
เราก็มีเครือข่ายที่เราสามารถดึงมือกันมาช่วย
ครับครับครับได้ครับดึงมาช่วยกันได้ครับ
อ๋อ อันนี้คือสามารถควบคุมได้แล้ว
ครับผม
อยู่
อยู่ในวงจำกัดแล้วนะ
ในวงจำกัดแล้วนะครับ
ครับผมครับครับ
พี่ๆก็จะแบบว่าชื่นชมความสำเร็จกันอยู่ก็คือยืนมองกันอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม
<laughs> มองเผื่อว่ามันจะมีลูกไฟกระเด็นออกมานะครับออกมาเราก็จะช่วยกันดับ
ครับผม อ่
ได้ทันทีเลยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่พร้อมเนี่ย
อืม ครับ
พูดกับคุณผู้ชมดีกว่านี่กล้องอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวบอกเลยว่าที่จริงแล้วถ้าสมมติเราเจอไฟเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องทำ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยเราต้องทำยังไงถ้าสมมติเราไม่ได้มีความรู้เพื่อแจ้งไปในหน่วยงานที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องเชิญครับ
อ๋อ ครับเราก็ช่วย
พี่พร้อมเชิญฮะ
เขาเรียกว่าช่วยไปบอกทางผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันประธานเครือข่ายหรือว่าทางสถานีควบคุมไฟป่าหรือว่าทางอุทยานแห่งชาตินะครับบอกเขาว่ามีไฟไหม้ตรงนั้นนะตรงนี้นะครับเขาก็จะได้ระดมกำลังเข้ามาหรือเขาก็จะได้บอกต่อไปนะครับผม
อืม ครับ อืม ครับ อ่า ครับผม
ครับ
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับคุณผู้ชมที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเรื่องของไฟป่าครับก็จากสาเหตุที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันก็มีพื้นที่ฮอตสปอตที่เป็นจุดความร้อนที่เกิดขึ้นที่ป่านะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมือมนุษย์นี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับครับ ครับครับ
ที่เป็นคนสร้างฉนวนแล้วก็ไฟเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ทำลายทรัพยากร
อืม ครับครับ ครับ
ขึ้นมาหลายที่หลายทางเลยต้องบอกว่ามันก็สร้างความเสียหายมากเลยจริงๆนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับผมครับ
เอาเป็นว่าในวันนี้นะฮะในฐานะที่เรามากันแล้วเรามาร่วมมือดีกว่าช่วยกันเนาะเพื่อที่จะ
ครับครับช่วยกันครับช่วยกัน
ทำให้ไฟป่าตรงนี้หมดไปเพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้นนะครับยังมี
ครับ
PM 2.5
ครับ
ที่ก็กลับมาหวนทำลายพวกเรา
ครับผมครับ
เนาะกับทางเดินหายใจของเรากันด้วยสุขภาพร่างกายของคนไทยจะได้ดียิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการของเรานะครับโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้หวังว่ารายการในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับหมดเวลาลงแล้วด้วยนะครับวันนี้เราจะลาทุกท่านไปกับทีมพี่ๆที่โอ้โหถือว่าเป็นด่านหน้าเลยในการ
อืม ครับ ครับ
ดูแลป้องกันไฟป่าตรงนี้นะครับครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ